เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมและสมาชิกทุกท่านด้วยนะฮะยินดี อะไรเนี่ย ตะกี้ที่ภาพแปลกๆอ๋อกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เอ้ยเดี๋ยวก่อนต้องบอกว่าอยู่กับผมเข้ามาแล้วก็ช่อง PMindjang ก่อนนะครับผม วันนี้ก็อยู่กันในเกม Seven Days to Die นะครับเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ กันอีกเช่นเคยนะครับ part ที่ ห้า แล้วนะครับ part นี้เดี๋ยวเราจะไปหาคุณเจนนะครับอยู่ห่างจากเราไปประมาณ สอง เกือบ สาม กิโลนะครับได้ข่าวว่าคุณเจนอยู่เขตเอ่อ Burnt Forest นะครับป่าเผาไหม้นะครับเราจะต้องเตรียมอันนี้ไปด้วย รู้สึกว่าจะเรียกว่าสมูทตี้เอ๊ะ สมูทตี้สมูทตี้นี้เรา craft กับตัวเองเหรอครับ รู้สึกว่าเราจะสามารถ craft ได้เลยนะสำหรับสมูทตี้ใช่ครับอยู่นี่ครับผมอยู่ในตัวเองนะครับ Food and Cooking นะครับสมูทตี้ต้องการเป็น charcoal ว้าวห้านะครับอ่าหญ้าอีกยี่สิบครับเห็ดห้านะครับแล้วก็น้ำหนึ่งนะครับน้ำหนึ่งใจเดียวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาละตัว charcoal เดี๋ยวไปตัดเอาที่นู่นนะครับตัดไม้เอาที่นู่นเห็ดน่าจะมีอยู่ที่นู่นนะครับมี challenge ขึ้นมาให้เก็บเห็ดด้วยแสดงว่าเขต Burnt Forest เนี่ยหรือว่าป่าเผาไหม้เนี่ยน่าจะมีเห็ดขึ้นค่อนข้างเยอะเพื่อให้เราได้ทำการฟาร์มเก็บเอาไว้ใช้นั่นเองนะครับเอาน้ำไปสิบเลยแล้วกันนะครับแค่นี้ครับของที่เตรียมไปครับเงินเตรียมไปด้วยนะครับหญ้าเรามีแล้วต้องการอะไรอีกนะ หญ้ามีแล้วหญ้าอาจจะไม่พอใช้ตั้งยี่สิบนะผมขอเด็ดมารวมกับเออ รวมกับตัวเองอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับประมาณนี้เนาะนะครับ อือฮึน่าจะประมาณนี้ตัวกรองน้ำผมว่าผมทำตัวกรองน้ำไว้ที่นี่ดีกว่านะครับคิดว่านะครับ ใช้เทปท่อแล้วก็พลาสติก เทปมันยังไม่พอนะเทป เทปท่อพลาสติกนะครับอ่ะเอากาวกับผ้ามาทำเป็นเทปก็ได้ สักสองอันนะครับ คิดว่าทำสักสองอันนะฮะ งั้นก็ craft เทปก่อนเลยจังหวะนี้เทปอยู่ไหนเนี่ยเทปอยู่นี่ สี่อันห้าหกโอเค หมดหมดพอดีไม่เหลือเก็บไปก่อนนะครับ เอาละ ได้เทปมาหนึ่งแล้วครบแล้ว มา ไม่น่าเชื่อว่าเอ๊ะเดี๋ยวก่อน รอบนี้มัน craft ได้เลยเหรอเนี่ย craft เลยอะ แล้วก็ craft อีกหนึ่ง ขาดอะไรครับเนี่ยโอ้ใช้พลาสติกหนึ่งร้อยโอเคไม่เป็นไรครับงั้นเอาแค่หนึ่งอันก็หนึ่งอันไปก่อนครับที่เหลือฝากไว้ก่อน เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะผมขอดูก่อนว่า เรา craft ได้เลยใช่ไหมผมรู้สึกว่าเราต้องปลดอะไรก่อนไหมไอตัว เครื่องกรองเนี่ยนะครับ อันนี้ระเบิดอืมอันนี้ไม้ตีอันนี้เสื้อผ้าอันนี้อาหารอู้ ปลดไปถึงไหนแล้วอะปลดไปถึงชากับเนื้อโอเคเนื้อต้ม ชาเดี๋ยวเราทำชาดีกว่า เขตพื้นที่เป่าเป่า คืออะไรวะ คืออะไรครับเนี่ย เขตพื้น เขตพื้นที่เผาไหม้นะฮะ ป่าเผาไหม้นี่น่าจะ อ๋อ นี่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  น่าจะปลดล็อกตอนได้เลเวลห้านะครับ ก็ถึงว่าอยู่ ตอนแรกผมคิดว่ามันคราฟเองได้เลยไม่ใช่นะฮะ มันต้องอ่านประมาณถึงห้าเล่มก่อนถึงจะปลด คิดว่านะครับ จักรยานเราปลดแล้วนะครับ อ่าฮะ เราทำชาก่อนดีกว่านะครับ เขตป่าเผาไหม้น่าจะต้องการชาแดงหรือเปล่า ชาแดงชาเหลืองชาเขียว มันจะเสียเวลาทำไหมอะ ชาเหลืองอันนี้ก็แล้วกัน ชาเหลืองมันรู้สึกเย็นๆยังไง อ่า ยังเย็นๆแบบว่าน่าจะเพิ่มความเย็นให้กับตัวเองได้ เอามาสักหนึ่งกระปุกครับ แล้วก็ชาแดงอีกสักหนึ่งกระปุกแล้วกันเนาะ อย่างละกระปุก เอ๊ะ โอเค เอามาที่ตัวละ ชาแดงอีกกระปุกหนึ่งนะครับ อย่างละร้อย ไม่ใช่ร้อยดิ อย่างละหนึ่งนาทีสี่สิบวินะครับ ค่าน้ำมันจะดีกว่าน้ำธรรมดา น้ำธรรมดา ยี่สิบอ่ะ พวกชาแดงชาเหลืองจะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับ เพิ่มมาอีกสักหน่อยหนึ่งก็ยังดีนะครับ เอาล่ะ ระหว่างที่รอ เดี๋ยวตัดไม้ทำลายป่าก่อนนิดนึงครับ ต้องการบล็อกไง บล็อกเอาไปวางไว้นะครับ ซอมบี้ โอ้โห กระโดดหายไปไหนแล้วเนี่ย อ๋อ ตก ตกครับ น่าจะตกล่องน้ำนะครับ <laughs> น่ารักเชียว เรียบร้อย อ่า ต้องการอีกสักเท่าไหร่ดีสำหรับบล็อกไม้ สัก ยี่สิบ ครับ สูงสุดได้ เจ็ดสิบ เอา ยี่สิบ ก่อน โอเค ได้ยังครับ โอเคครับ ไม่พอครับ อ่ะฮะ เพิ่มเติมน้ำไปครับ วางพื้นบ้าน เรียบร้อย ขอฝากที่เหลือไว้ในนี้ก่อนละกันนะฮะ เฮ้ย ไม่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  เอาไว้ในนี้ ตัวประแจเอามานี่ ตัวกรองน้ำเราได้มาแล้วนะครับ ตั้งไว้ด้านนอกเลยนะฮะ เอาไว้กรองน้ำกินแหละ หรือว่า เอาตรงนี้ก่อนละกัน เดี๋ยวค่อยย้ายได้นะครับ นี่ ขั้นแรกของน้องเนี่ย น้องจะกรองน้ำสกปรกนะครับ ค่อยๆเติมเต็มนะครับ ถ้าเกิดว่ามีพวกหมอดสามอย่างนี้เอามาใส่นะครับ น้องจะสามารถกรองได้เร็วขึ้นและได้ทีละสอง แล้วก็ได้เป็นน้ำสะอาดด้วยนะครับ
Six and a half hours later.
ถึงเวลาเดินทางแล้วนะครับ กับข้าวพร้อม อาหารพร้อม น้ำพร้อมนะครับ ปั่นไปเลยครับ สองจุดแปด กิโล ใกล้จะถึงแล้วนะครับ แต่ระหว่างใกล้ถึงนี่เจอ trader คุณเล็กนะครับ อีกหนึ่งที่นะครับ อยู่ใกล้กับเมืองทางด้านหน้าแน่นอนชัวร์นะฮะ ถือว่าเจอ trader หน้าตาซ้ำกันสองที่แล้วนะครับ เอ่อ ผ่านไปเลยแล้วกันนะครับ ผมจะต้องตัดผ่านภูเขานะฮะ ในเขตป่าเผาไหม้นะฮะ ทะลุไปฝั่งนู้นนะครับ เข้าเขตป่าเผาไหม้นะครับ พยายามมองหา เปิดไฟไว้หน่อย โอ้โห ไอออกแฮกออกแฮก มีเวลาสองนาทีห้าสิบสามวินาที แคมป์ไฟร้อนเหรอครับ ตัวเราร้อนรนเหรอ ที่ผมเห็นใน Steam เนี่ย รู้สึกว่าเขาจะมีชุดหรือว่ามีตัว mod หรืออะไรสักอย่างที่ เอ่อ เป็นหน้ากากใช่ไหม เป็น perk หน้ากากหรืออะไรสักอย่างนะครับ ที่ทำให้เราเนี่ย เอ่อ ไม่ไอไม่จามแบบนี้นะครับ เห็นทีจะต้องอยู่พักกับคุณเจนสักพักแล้วล่ะเนี่ย หาทางกลับไม่เจอ <laughs> อันนี้บ้านอะไรไม่รู้ ช่างมันก่อนเถอะ เรารีบไปหาคุณเจนก่อนครับ เวลามันจะหมดซะก่อนนะครับ ไอ ไอเหลือเกิน คุณเจน ผมถามจริงเลยคุณเจน คุณเจนมาอยู่อะไรที่นี่ แต่ตอนนี้เรามาหาคุณเจน ถึงแล้วครับ ขอ ขอเข้าไปหน่อย ขอเข้าไปในพื้นที่ปกติได้ไหม ถ้าเกิดเข้าบ้านคุณเจนแล้วเกิดอะไรขึ้น อึ๊บ ไม่มีอะไรเลยนะฮะ ปกตินะครับ ลักษณะอาการก็ยังอยู่เหมือนเดิม จริงๆ เข้าอาคารสถานที่แล้วอันนี้น่าจะหายไปนะครับ วินาทีก็ยังลบอยู่เหมือนเดิมนะครับ
Ah,
คุยกับคุณเจนก่อนละกัน นะครับ
good job. I knew you could do it.
โอเคครับผมทำภารกิจเสร็จสิ้นนะ เอาเป็นกล่องหนังสืออยู่ดีนะครับ จำเป็นนะครับ จำเป็น รับจ็อบเลยไหม ลองดูนะครับ เป็นจ็อบระดับสองนะครับ เอาใกล้ๆ ใกล้สุดก็สามร้อยนะครับ มาสันบานนะครับ
We're always looking for some.
ใกล้สุด
If you finish two more jobs this week, I'll give you Employee of the Month.
รับเลย ทั้งหาของทั้ง เคลียร์ซอมบี้นะครับ แล้วไอ้ตรง นี่คืออะไรอะ สโมกเหรอครับ อ๋อ ขึ้นสีแดงแล้วขึ้นอะไรเนี่ยครับ คุณกำลังหายใจไม่ออกครับ แสวงหาอากาศบริสุทธิ์ตอนนี้ ยังไงครับ เฮ้ย เดี๋ยว ยังไงอะ อ่าน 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 เฮ้ย แล้ว อากาศบริสุทธิ์มัน มันจากไหนอะ เฮ้ย ไม่ใช่ใน ไม่ใช่ในห้องในบ้านเหรอครับ เฮ้ย โอ้ my god เดี๋ยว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  ตัววิ่ง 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 โอ้โห เอาไม่โดน โทษที เอาว่าเปลี่ยนกระสุนตั้งแต่เมื่อไหร่ เดี๋ยวก่อน โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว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  คุณเจน ผมขอเข้าบ้านอีกทีนึง โอ้ my god ตะกี้นี้มันตัวเอาไอ้นี่หรือเปล่าครับ Inferno ใช่ไหม กระสุนผม สับไว้เรียบร้อยแล้วไม่ใช่เหรอ หายไปตอนไหนเนี่ย โอ้โห คุณเจน เอ้ย คุณเจน เลือดผมแบบลดรัวๆเลยครับ โอเคครับ จัดไปครับ พี่ชาย Inferno ชัดๆ ยัง ยังไม่ตาย โอ้ my god <laughs> ขังรวมกับคุณเจนไว้ก่อนแล้วกัน โอเค เจ็ดร้อยห้าสิบ my god มาถึงเอาตัวโหดมาเลยเหรอ แล้วอากาศบริสุทธิ์คืออะไรอะฮะ ผมต้องมีหน้ากากใช่ไหม ผมยังมาที่นี่ไม่ได้ใช่ป่ะ ไม่สามารถที่จะเข้า เข้าบ้านได้ไหมครับ ถ้าผมเข้าบ้านสักหลังหนึ่งนี้จะเป็นอะไรที่ทำให้ผมเนี่ยรอดไหมอะ เข้าได้ไหมที่นี่ อากาศบริสุทธิ์ไหม ถือว่าอากาศบริสุทธิ์ป่ะ ไม่ไม่บริสุทธิ์ quest นี้ช่างมันก่อนครับ เราตีตั๋วกลับพื้นที่ปลอดภัยเราก่อน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มันต้องมีชุดมีอะไรพร้อมกว่านี้นะครับ อันนี้ไม่พร้อมเลยนะครับ แล้วก็ซอมบี้เจอ Inferno ด้วยเลยนะฮะ สถานที่ใหม่นี้เจอเลยนะครับ อากาศมลพิษมันเป็นพิษมากเลยครับ อะไรครับเนี่ย โอ้ storm warning โอ้โหเอาแล้วไงครับ หาสถานที่หลบภัยภายในหนึ่งนาที ตายครับ ผมตายก่อน ดูทรงแล้ว เอาแถวนี้ไปก่อน อูล็อก โอ้ my god อ่ะ ประตู ประตูข้างก็ล็อกอีก โอ้ย ถือว่ารอดหรือยังครับ ถือว่ารอดยัง ถือว่ารอดไหม เหมือนจะยังไม่รอด นี่แน่ นี่ยังไม่รอดอีกเหรอครับเนี่ย โอเคครับ ผมไม่รอดแล้วครับ อย่างนี้ อย่างนี้ไม่รอด อย่างนี้ไม่รอด มาร์กเอาไว้ก่อนเลย อุ้ย อันนี้เล่นยาก อันนี้เล่นยากจริง เล่นยากของแท้เลยเนี่ย ฝากของไว้นี่ ฝากไว้ในรถคันนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะวาร์ปกลับแล้วครับ เป็นครั้งแรกที่กลายเป็นปุ๋ยนะโหดูครับโหดูสภาพ storm โห เลือดไหล โอเค ผมจะขับเข้าไปจอดข้างในจะ เรียบร้อย ไม่อยู่แล้ว สภาพอากาศโหดร้ายขนาดนี้ ใครจะไปอยู่ครับผม เจอแบบนี้ไปก็ไม่รอดละครับ โอ้ย โอ้ ฝันไปเหรอเนี่ย รู้สึกว่าขนาดตื่นจากฝันแล้วเนี่ย ก็มีสะเก็ดไฟเนี่ยส่งมาถึงเราอยู่เลย อ่ะหายไปแล้ว โอเคครับผม สำหรับ อ่า นี่ฮะ กดเก็บของเข้าตัวทุกอย่างครบหมด นี่ อันนี้ใส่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  ก็ขอฝากของไว้ที่นั่นนะครับ ไม่เอาไป ไม่เอาไปฮะ ไม่เอาไป <laughs> ไม่ ไม่ใช่ว่าไม่เอาไป ไม่ไปเอา ฝากเอาไว้ตรงนั้น เอาเก็บไปตรงนั้นเถอะ เอา เอาไว้อย่างนั้นน่ะ ดีแล้วนะครับ คงอีกสักพักครับ กว่าจะได้กลับเข้าไปแล้วก็ไปลุยนะครับ คงจะอยู่แถวๆนี้ไปก่อนนะครับ อืม ดูจากลักษณะแล้วนะครับ อยู่แถวนี้ไปก่อนเลย บ้าบอเจออย่างนั้นใครจะไปรอดโถ่เอ้ย คุณเล็กครับผมเข็ดแล้วครับผมไม่กล้าไปหาสาว
Good afternoon, jackass. What do you want?
สวยแล้วครับ เขาปัดเราออกนะคุณเล็กนะฮะผมขอรับจ็อบกับคุณเล็กแถวๆนี้ได้ไหมใกล้สุดเคลียร์ซอมบี้ระดับสองนะครับอ่าเราไปเคลียร์ที่ นี่กันฮะ
Oh, look who's tired of eating out of dump.
เป็น ที่พัก Resident นะครับโอเคครับ
You better not fuck this up.
ผม เอาล่ะทำภารกิจใกล้ๆนี้ดีกว่านะครับรู้สึกว่าจะอยู่ตรงนี้เองเหรอใกล้ๆอ๋อนี่เหรอโอเคบ้านหลังนี้นะครับ ก็จะเป็นเคลียร์ area นะครับผมอ่าฮะ ค้นไปด้วยครับลุยไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ เฮ้ยโหดสมชื่อจริงครับ โหดโหดโหดสมชื่อเลยครับ ไม่ใช่สมชื่อเขาเรียกว่าอย่างที่เขาเล่าเล่าลือกันนะฮะในเรื่องของความยากครับ เห็นคอมเมนต์มาหลายคอมเมนต์แล้วนะบอกว่าไปฟาร์มที่อื่นไม่ได้เลยนอกจาก เขตตรงนี้นะครับดูทรงถ้าถ้าจะจริงนะครับ ถ้าจะจริงแล้วนะจังหวะนี้นะครับอืมแล้วก็ดูใน stream นะครับมีคนมาคอมเมนต์เพิ่มเติมนะ <laughs> มีคนก็ คอมเมนต์เพิ่มเติมนะครับเขาบอกว่าเอ๊ะใน stream เนี่ยเห็นหลอดเลือดซอมบี้แต่ว่าตอนมาเล่นเนี่ยยังไม่เห็นหลอดเลือดเออผมก็เพิ่งสังเกตเหมือนกันนะครับว่าเออยังไม่เห็นจริงๆด้วยนะครับ ก็รออัปเดตครับว่าเขาจะอัปเดตมาเป็นแบบไหนนะครับแล้วทำไมมันมีจุดแดงๆสามจุดเนี่ย มันมีรอบนอกอีกเหรอ อะไรยังไงอ่ะอ๋อเห็นนอนบนพื้นผมเห็นละตัวนั้นใช่ไหมนอนบนพื้น อือฮึ รออ้าวเอ๊ะ ตาฝาดเหรอครับยิงยิงเป้าเลยละกันนะครับอ่า เป้าเลยมาวิ่งมาวิ่งมาตรงนี้มีหนามอยู่พี่พี่จะเดินผ่านหนามมาหาผมหรือเปล่าหรือพี่จะฉลาดอ้อมหนาม ยังไม่ฉลาดเหมือนเดิมนะครับ เดินมาหาหนามเหมือนเดิมเลยครับผม เอ๊ะผมเห็นอ๋อนั่นน่ะผมเห็นละตัวหนึ่ง กลมกลืนกับสภาพอากาศเหลือเกินและอีกตัวหนึ่งอะ นอนอยู่ตรงนี้โอ้โห กลมกลืนมากไม่มีไฟฉายไม่เห็นเด็ดขาดนะครับ ไฟฉายนี่สำคัญมาก แล้วไฟฉายเราก็ไปอยู่ที่นู่นแล้วด้วยนะครับหวังว่าที่นี่คงจะมีไฟฉายให้กับเรานะครับ ปาโท ในอนาคตโจรเราจะต้องโผล่มาเป็นหน้าตาคล้ายๆอย่างนี้แน่ๆนะครับอันนี้น่าจะเป็นโจรนะครับแล้วก็น่าจะพยายามปล้นบ้านหลังนี้นะฮะแต่โดนเก็บหมดนะครับก็เลยเอามาแขวนไว้นะครับประจานนะครับไอ้ยะ หนุมานได้ดี โอเคครับได้น้ำมัน นิดหน่อยๆไป รู้สึกว่าจะต้องขึ้นด้านบนนะอ้าว ปกติประตูบ้านอ๋อ ผมเห็นทางขึ้นแบบนี้ผมนึกว่าจะต้องมีประตูบ้านหรือไม่ก็ประตูใหญ่ไม่ใช่ ขึ้นจากทางนี้เหรอโอเคฮะได้ได้ได้เดี๋ยวขึ้นไป quest ระดับสองนี่เนาะมีการเปลี่ยนแปลง อันนั้นเป็นโอเค รังนกแสนอร่อยอ่าคุณผู้หญิง โจ๊ะเรียบร้อย ด้านหลังก็มีนะฮะแต่ด้านหน้า ผมหาหัวมันไม่เจอผมอันนี้นกเหรอ อ๋อนก นกมันดูตัวฟูๆขึ้นหรือเปล่าครับ ผมรู้สึกนกมันเปลี่ยนใหม่เนาะใช่ไหม กระดูกขอมีดกระดูกหน่อยได้ไหมยังไม่พอโอเค ต้องการอีกหนึ่งชิ้นคราฟมีดกระดูกมา เหมาะเหมาะสำหรับฟาร์มเนื้อหนังมังสาของนกมากนะครับมีดกระดูก อยากได้ขนนกไงเยอะๆดูเป็นพุ่มๆเลยนะตอนแรกนะครับยังไม่เคยเห็น texture นกตัวใหม่แบบชัดเจนจริงๆจังๆเลยอะ ไปต่อไปต่อตรงนั้นใช่ไหมอันนั้นนกใช่ป่ะครับ โอเคเป็นพุ่มเป็นพุ่มก็คือนกจัดไป อ๋ออีแรงครับรูปแบบใหม่นะฮะจัดไปเลย เก็บของก่อนเราจะเก็บทีเดียวแล้วก็ลงไปเลยนะครับ เอาละ หนังสือชุดหนึ่งตัวหนึ่งเล่ม จัดไป อ่าตรงนี้ น้ำสกปรกครับอันนี้ล่ะขวดเก็บไม่ได้เสียดายมากเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนี่นี่นี่อันนี้อันนี้ เก็บสักหน่อยรังนกครับ อ่าอันนี้เปิดได้ด้วย เก็บหมด ไม่สนลูกใครครับผมเก็บหมดนะครับ ด้านล่างนี้อาจจะเจอเป็นอู้อู้อู้อันนี้ค้นด้วยครับ ตัวเครื่องอ่าปั่นไฟนะฮะ โอเคไม่มีอะไรอ่านั่นนั่นรังนกอีกหนึ่งรัง ครับ ตีได้นะครับ <laughs> ขอโทษขอโทษ เขาเปลี่ยนใหม่แล้วเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเก็บของออกจากรังนกมันจะเหลือรังนกไว้ให้แล้วก็ตีเอาขนนกเพิ่มมาอีกได้นะครับผม จะเป็นแบบนี้นะฮะ เอลงตรงนี้แล้วกันดูปลอดภัยไหมเนี่ย ไม่น่าปลอดภัยอ่ะลงมาเลย ฝนตกฟ้ามันมืดนะ ผ้ากับ อืมชิ้นส่วนสร้างบ้าน โอ้ยมืดเหลือเกิน ห้องน้ำก่อนครับ ห้องน้ำมีมีดอุ้ยอันนี้สแคปไปเลยครับผมเอามีดนี้มาใช้ดีกว่า เด็ดกว่านะครับ มีดอ่ามีดเหล็กนะมีดโลหะนะครับ ใช้งานได้ดีกว่าเห็นเห็น เปิดประตูเปิดออกไปดูไม่มีเอาละสองตัวใครจะมาก่อน ซ้ายมาก่อน อันนั้นติด อ๋ออันนั้นติดโอเค ต้องเปิดประตูเหมือนกันใช่ไหมทั้งคู่เนี่ย อ่าล่วงไปก่อน ล่วงไปอีกหนึ่ง เดินมาติดเนี่ย เอามา อะ <laughs> กะว่าจะไปเก็บลัดช็อตซะหน่อยไม่ทันอุ๊ยขวดน้ำขอบคุณครับน้ำสกปรกโถนึกว่าจะได้น้ำสะอาดกินฮะ อ๋อโอเคครับ ศพดิ้นนะฮะศพดิ้น อันนี้ไม่มีอะไรแล้วมืดมาก อยากให้สว่างจังเลยอ่ะอยู่ในช่วงฝนตกไงนะฮะ มันไม่สว่าง วิ่งไปเปิดก่อนเลยประตู เฮ้ยชึบ อ่าออกไปด้านนอก หู เป็นประตูด้านข้างอ๋อโอเคครับ ซอมบี้อีกสามตัวนะ ตัวแรก ถ้าเจอประตูแบบนี้ฮะรีบวิ่งมาเปิดก่อนดีที่สุดแล้วก็ออกมาข้างนอกตั้งหลักได้ดีแล้วค่อยกลับไปฟาดกับทุกตัวก็ได้นะครับอย่ารีบร้อน ชุโบะ <laughs> ยัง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  มามาตีอะไรตีประตูทำไม เหลืออีกหนึ่งตัวนะครับสีแดง น่าจะนอนอยู่หรือเปล่า ผมไม่เห็นน่ะ อุ้ย สองตัวด้วย ว้าวอ๋อประตูนี้เปิดเอาล็อกอยู่ครับ อ่าคานมา mechanic ใหม่ อืมการคานรูปแบบใหม่สินะ อุ้ยเจอหวัดอ่า lumberjack หวัดดีครับ อีกสักโบกไหมครับพี่ เอาไปเลยพี่ พี่อยู่ในนั้นแหละไม่ต้องออกมายังยังยัง นี่แน่อีกทีหนึ่งโอ๊ย เดินหนีไม่ทัน พี่ออกไม่เป็นเหรอครับ พี่ออก พี่เขาออกไม่เป็น <laughs> พี่เขาติดไงพี่ออกออกไม่เป็นนะฮะ ขนของเลยจังหวะนี้เคลียร์เรียบร้อยครับน้ำสกปรกหนึ่ง มีคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับว่าเขตอ่า forest นะครับเขตป่าไม้ธรรมดาเนี่ย ตอนนี้กลับกลายเป็นว่าหาของยากมากนะครับของ drop กากมาก หรือว่าเป็นบางคนหรือเปล่า ถือว่าเป็นอาวุธที่ดีนะครับ ถึงแม้จะระดับหนึ่งแต่ก็เรียกได้ว่าเป็นอาวุธที่ดีนะครับอืม ตอนต้นเกมนะฮะเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับว่าของของ drop ค่อนข้างแย่แย่ลงกว่า เวอร์ชันที่แล้วนะครับ อาหารแมวน่ารักเขาใส่ความเหมียวโชว์โอเคน่ารักดีเก็บเลยครับผม อ่าฮะ อ่าเก็บเนื้อเน่าอ่าฮะแล้วก็ เศษไม้เศษเหล็ก กระดูก อู้นี่ชุดปฐมพยาบาลนี่ อ่านเลยครับหนังสือดีๆครับ นี่ก็เหมือนกันโอ้ แต่ของไม่ดีฮะของกากจริงด้วย อ่าได้หัวมันมาหนึ่งหัวผมต้องปลูกเห็ดเยอะๆอยากได้เมล็ดเห็ดเยอะๆมากเลยตอนนี้นะครับ ดูทรงแล้วต้องทำสมูทตี้ไอ้ Burn Forest เนี่ยเยอะๆเลยครับเราเราต้านต้านทานไม่ไหวจริงๆอ่ะ อย่างแย่นะครับ ผงข้าวโพด มันฝรั่ง ผงข้าวโพดกับข้าวโพด ด้านในมีไหม เอาตาสอดแทรกเข้าไปอ่ะมีมีมีตรงนี้มี เพราะฉะนั้นก็ตีสักหน่อยนึงเก็บของเลย เรียบร้อยไอ้ ถังนี้ไม่มี นึกว่าจะมีสิ กระดูก ก็เก็บได้นะ นะฮะ อันนี้เศษพลาสติก ใช้ตัวนี้ตีเอานะครับ นี่ เก็บไปเศษกระจก อ่ากองหนังสือของดีครับ หนังสือชุดเกราะอ่านเลยครับ อืม ว้าว ของ quest ระดับสองก็จะดีกว่าระดับหนึ่งนิดนึงนะครับ มาดูกล่องแรกกันดีกว่าครับ ได้เป็นหนังสือเครื่องมือกับหนังสือ craft รถนะครับ ดีมากครับ น้ำมันเครื่องอีกนะครับ stone tool ระดับห้าครับ อันนี้ scrap ไปเลยฮะ เราเอาของดีของเด็ดมาใช้เลยดีกว่านะฮะ นี่ระดับห้าแล้วครับ มีระดับหกอีกนะ แต่ต้องรอก่อนนะครับ ดูกระสุนปืนก่อนดีกว่าครับ มาเยอะขนาดนี้ครับ สิบสี่ นัดนะครับ ขอบคุณมากครับ แต่ว่าความรู้สึกผมนะ กระสุนปืนแจกค่อนข้างดี ถือว่าใช้ได้นะฮะ อู้ นี่แหละ mod ติดปืนนะครับ เป็น mod ไฟฉาย อ่านครับ อ่านไปเลยครับ ไรเฟิลอ่านครับ อ่านหมดครับผม ของ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาจากไหนอะพี่ชาย พี่สวม hood มาจากไหนครับเนี่ย ถอด hood เดี๋ยวนี้เลยนะ กำลังจะเข้าบ้านคนอื่นต้องถอด เข้าใจไหมให้เขาเห็นหน้าค่าตา อู้ตะ ขอบคุณครับ ข้าง โอ้ my god หนังสือมีดนะครับ หนึ่งเล่ม ชุดประกอบปืน shotgun นะ <laughs> ชุดประกอบปืน ใช่ มันเป็นชุดไง หนึ่งชุดมีทั้งนู่นนี่นั่นนะฮะ ระเบิดสี่ลูก พี่ พี่พกของโหดมานะเนี่ย ถือว่าซอมบี้รายนี้เอาของดีติดตัวมาด้วยครับ แหลมครับ แหลม อ่า ห้องนี้ที่พี่แกออกมาเนาะ มีผ้าแล้วก็มีอะไรอีก อือฮึ เข็มกับด้าย หมดแล้วเหรอ ในนี้ไม่มีอะไรแล้วหมดเกลี้ยง อ่าฮะ เพราะฉะนั้นก็ออกไปด้านนอกดีกว่า ใต้รูปมีอะไรไหม ขอตีหน่อย ว้าว โอเค โอเค โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรา อ่า ซอมบี้น้องหมา ต้องมีแน่ๆนะครับ ต้องมีแน่นอน ใช่ไหม อ้าว ดันไม่มี แต่น่ากลัวมากนะ มีศพอยู่แบบหน้าบ้านน้องหมาครับ โอ้ my god เก็บ เอ้า จะเก็บกระดูกเก็บอะไรซะหน่อย มีกระเป๋าอยู่ใบหนึ่งด้วยแฮะ โอ้ my god ไม้ดามแขน ไม้ดามขานะครับ ไม้ดามนะฮะ อันนี้น้ำมันสิบเจ็ดนะ อืม อุ้ย น้ำมันค่อนข้างเยอะนะเนี่ย หลายถังเลยครับ บ้านหลังนี้ ดีดีดี ถือว่าเป็นเชื้อเพลิงนะครับ เอาละรถคันนี้ น่าจะเป็นอย่างสุดท้าย ไม่ เหลือตู้เซฟ เดี๋ยวไปตีตู้เซฟกันดีกว่าครับ อุ้ยหนังสือครับรถอีกแล้ว ดีมากครับ ผมอยากได้ เอ่อ mini bike นะครับ เดินทางดีกว่า ดีกว่าจักรยานเป็นร้อยเท่า <laughs> จักรยานเอาไม่อยู่อะ เจอสภาพแบบตะกี้นี้นะครับ กว่าจะปั่นมาถึงเขตปกติ ตุยก่อนนะครับ เอาเป็นว่าอันแรกถ้าผมอัพ มันแค่ช่วยลดนะครับ ช่วยลดชิ้นส่วนในการ craft ไบอันแรกก็ bicycle ก็จักรยานที่สองก็ mini bike ก็ถือว่าดี แต่ประเด็นคือเราจะต้องอ่านหนังสือ craft รถกี่เล่มอ่ะ มันถึงจะ craft ได้ อีกสิบเล่มนะครับหาอีกแค่สิบเล่มเท่านั้นเดี๋ยวเรา craft รถเลยงั้นผมจะหาอีกสิบเล่มพอได้อีกเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอัพอันนี้ดีก่อนดีกว่า ถ้าอยากหาหนังสือ craft รถหรือว่า craft อะไรให้มันง่ายขึ้นเนี่ย มันจะมีบอกด้วยนะครับนี่ฮะคำอธิบายด้านบนนะครับก็เรียนรู้อันนี้ซะนะนู่นนี่นั่นนะแล้วก็ถ้าเกิดเรียนรู้แล้วครับ boost to นะฮะก็คือมันจะ boost up เราจะมีโอกาสเจอหนังสือตัวนี้มากขึ้นนะครับก็คือหนังสือ craft รถนั่นเองก็ อัพไปสักหน่อยนึงถ้าเลเวลสองนี้ต้องการตัว Intellect level สี่เนาะ ก็สอง สาม สี่แล้วก็มาอัพตัวนี้อีกหนึ่ง เพื่อที่จะ เน้นไปที่รถก่อนเลยดีไหมเอาไว้ก่อนอันนี้เราเอาแค่มีโอกาสเจอหนังสือ craft รถมากขึ้นก่อนนะครับ ทีละขั้นทีละตอนยุ่งยากจัง เอาละทีนี้เวลาทุ่มสี่สิบสี่ ส่ง quest ก่อนไหม ไม่ละผมส่ง quest ก่อน กลัวไม่ทัน มาแล้วครับคุณเล็กครับ ผมขอของดีของ เด็ดได้ไหมครับ quest ระดับ
You fucking fig.
สองนะครับ
You think you're pretty smart now, don't you?
ของที่ได้ก็จะ มันดีขึ้นไหมอ่ะ
Hey, Einstein.
มันดูเหมือนดีขึ้นไหม เอาปืนพกก่อนนะครับ รับ job ค้างไว้ครับเดี๋ยว part หน้าเราไปทำกันครับอยู่ห่างจากนี่สี่ร้อยสามสิบสี่นะครับเป็นสลัมมิดนะครับอพาร์ตเมนต์นะฮะ อุ้ยได้เข้า
Well, come to think of it, I did.
อพาร์ตเมนต์แล้ว นะครับ
Well, don't just stand there with your thumb up your ass.
เราจะ อาพัถือพั ถืออาพัถือพั ถือกันแล้วนะครับ
Go do the goddamn job.
เหลือสามร้อยเหลือสองร้อยแล้วนะครับผมรู้สึกว่านะตอนนี้ผมค่อนข้างโหดทีเดียวครับผมตีมาผมไม่หยุดมือเลยนะ stamina ไม่ลดแทบไม่ลดครับแล้วก็ตีได้เรื่อยๆตีทีนึงก็ลดทีละยี่สิบ ยี่สิบนะฮะค่อนข้างโหดทีเดียวนะครับเอาละดูของในตู้เซฟ ครับมีโอกาสเจอเยอะขึ้นจริงด้วยครับอ่านเลยครับอีกเก้าเล่มเดี๋ยวเราจะมาเอาเขาเรียกว่าอะไรนะอ่า mini bike ไปใช้กันนะครับ โอเคครับผมสำหรับเกม Seven Days to Die นะฮะ ในเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ part หน้าเราก็ยังจะอยู่ที่นี่อยู่นะครับ อุ้ยเลเวลเก้าแล้วนะครับก็ยังจะฟาร์มอยู่แถบเขตนี้ก่อนนะครับแล้วก็เตรียมตัวนะครับเตรียมตัวให้พร้อมนะครับเพื่อเป็นไกด์นำทางให้กับท่านผู้ชมหรือคนที่เล่นด้วยนะครับว่าถ้าจะไปเขต Burn Forest เนี่ยอย่างน้อยต้องมีอะไรเตรียมตัวอะไรบ้างนะครับเพื่อที่จะลุยผ่านไปได้นะครับเพราะรู้สึกว่าถ้าตัวเปล่าๆไปเนี่ยค่อนข้างที่จะยากมากๆครับ เป็นปุ๋ยได้ง่ายมากเลยนะครับเข้าไปแป๊บเดียวกลายเป็นปุ๋ยซะแล้วนะครับเจอนู่นนี่นั่นหน่อยเดียวก็ ไม่อยู่แล้วนะครับถือว่าเป็นอะไรที่โหดมากนะครับ ก็ขอขอบคุณนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็สมาชิกทุกคนที่เข้ามาสนับสนุนแวะเวียนเข้ามาดูกันนะครับถ้าชื่นชอบนะกดแชร์กดไลค์เป็นเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะสนับสนุนนะสามารถสมัครสมาชิกเพื่อสนับสนุนเป็นรายเดือนได้นะครับหรือว่าจะ Super Thanks ก็ได้นะครับยังไงก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาไว้เจอกันใน part หน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ